ป๊าด เจ๊มาขายข้าวหลายเลี้ยงน้ำเบิ่งพี่น้อง สั่งแต่โดนแล้วแต่ว่าบ่ทันเนาะ
ลูกค้ามันว่า คันว่าจะมาส่งบ่ได้ก็ลูกค้ามา
เออ เพิ่นติดลูกค้าพี่น้อง ฮ้านน้ำสาวแสง เขาคนมาปั่นข้าวก็เลยได้เมือเบิด
เอารถน้อยนี่ก่อนนะ
ยามเกี่ยวข้าวนี่แฮงเต็กแล้ว
เออ เดี๋ยวจะเอาลงไป เอา
ยามเกี่ยวข้าวขายดี
ค่อยจับไปแล้วบ่ ยัง
มีน้ำหยังแน่ น้ำชง
จะจับไปนะ
น้ำชง กาแฟ ชานม ชาอะไร เฮาสิกินน้ำหยังเนาะ เฮาเอาเผือก เฮ้ย บริการแน่ เอาเผือก จอกละ 20 บาทพี่น้อง คันปั่นน่ะ 30 บ่
ปั่น 25
มีกาแฟจะ
30 นี่แหละ
30
แล้วมึงจะเอาหยัง
บ่จื่อละ
ปั่นน่ะ 25 บ่คือว่า นั่นแหละ
พอบ่ค่อยได้กินหวานนะพี่น้อง โดนๆ บ่เอาออกเด้อน้ำของเฮา เพราะว่ามันหวานแฮง ใส่น้ำนะพอดี
น้ำมันนี่นะ
เออ ตากข้าวพี่น้อง พากันบ่าวออยขนข้าวหั้นก็แล้ว ได้จักรถเท สองรถบ่
สองรถ
สองรถ แต่ว่าเอาขึ้นเล้านี่เบิดเนาะ เบิ่งเล้านี่หน่อยได้หลายเด้ เพราะว่ามันเป็นเล้าต่ำ
เล้าต่ำมันกว้างนะเล้าเรา
เออ
กว้างพัน
เล้าต่ำแบบนี้ดีเนาะ เฮาบ่ได้ย่อสูงหั้นนะ
แม่น มันบ่เมื่อย
เออ เฮาดึงขึ้นดึงขึ้นโลด เออ เลี้ยงน้ำ เอาเฮงมันมานเด้อ รอบหน้าจักว่าได้หลายกว่านี้เนาะ
เบิ่งเฮาเอาหยังมา มีหยังวะ
ทุ่งนาอันของอีแม่นะพี่น้อง ปีละเฮ็ดหลายกว่าเก่า
ชาเขียวเฮา
เฮ็ดหลายกว่าเก่า แต่มันเป็นข้าวหว่าน
ข้าวหว่านได้เท่าไหร่ก็ 21
ตัวแท้ตัวนั้นมันงามอยู่ ตัวไฮ่ใหญ่นะมันก็บ่จะ
งามอยู่เนาะ แล้วแหละเนาะ ก็สิได้เมือแหละพี่น้อง นี่ เขาบอกให้คนมาใส่ข้าวบ่เลิน ซุมที่บ่แห้งก็ตากเนาะ ตากข้าวจ้า
เอาบาดนี้เตรียมเลย
เออ ฝนสิบ่มาห้ามบ่แพง
บ่ห้ามดอก ไหนวะ
เฮ็ดหยัง
นี่เอาอันนี้ตั้งขึ้น
ตะนาง บ่ได้ค้างไก่บ่
ชากำเรา
ย่านไก่ซะ เฮ็ดตะนางอ้อม ตากก็บ่หลายดอกสี่หาสอบสิบ่แห้งอะเนาะ
หาชอบ
หาสอบ เพื่องเพิ่นได้ลาได้ปีนี้ค่ะเพิ่นตัดนำ ปีที่แล้วปีนี้พ่ออยู่พ่องัวกินอยู่
เอาอันมันบ่พอก็เอาอันตัวโคตรลงมา
ใครจะเดินเฮือนแล้วกว้างพี่น้อง
ทางนี้บ่ยาย
ปะ เมื่อเฮาสวนก็บ่ได้มาจอบ พอดีเที่ยงพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เมื่อดอกเกลือหมู เบิ่งหัวให้เมียหน่อยเฮ้ย
หัวแตก
หัวแตกเข้าสวนไปใส่ฝุ่นหม้องหนึ่ง
มาเบิ่งพี่น้อง เออ เออ
หัวแตก
นี่หัวบาด
บ่าวออยตีเมียพี่น้องเอ้ย
จมไลฟ์มันค้อนฟาดเจ้า หัวแตก
เลือดลายอยู่
เลือดยิ้มย่อยอยู่นะ บ่แห้งปานใด มันบาดแจ๊ดมานี่เฮ้ย นี่เห็นบ่ บ่อนนี่ แจ๊ดมานี่
ขนาดใส่หมวกอันนี้ได้พี่น้อง
โอ้ มันสิไปอยู่หมวก
ไปรอดหัวแล้วมันบ่วีดเลยนะ มักจับมันขวด
เบิ่งหมวก หมวกก็จน บ่ เวลาน้ำมักจับมันปักมันเว้ย มันปักแล้วมันลิบเข้าไปแล้วมันก็ขูดไปเด้ มันบ่แม่นมันสิทูหมวกขาดได้ หมวกเจ้ามันเป็นป่องซื่อๆ ป่องห้อยน้ำมักจับ แบบว่าน้ำมักจับมันเข้าไปนี่เด้
ข้อยบ่ได้ย้านหยังพี่น้อง น้ำมักจับนะ ข้อยย้านอันเหล็กขี้ เขาเอิ้นหยัง ขี้ตะลูดบ่
ขี้สนิม
ขี้สนิมนั่น
มันสิเป็นอัน มันขี้สนิมมันสิเฮ็ดให้แบบบาดแผลเป็นบาดทะยัก เขาเอิ้น
ติดเชื้อ แช่เลือด อุ้ย
เมื่อหาล้าง
หาล้างบาดก่อนพี่น้อง เอาฝุ่นไปใส่ก้นนวดในหั้นน่ะงามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง เด้พี่น้อง ต้นมักนอด มันขึ้นอยู่ในอันกกไม้นะเนาะ กินข้าวอยู่เตียงเพิ่ม แกงหน่อไม้บ่
บ่นะ
จะไปเลี้ยงงัว หัวแตก เอาใส่ดู เอามะนาวเลยใส่ เอา คอยเด้อ โอ้ย อยากเจ็บ หัวเขาแตก เขาไปรอดเนาะ มักจับ คอยเด้อ
อย่าพาว ยังบ่ทันได้บีบ
ในไสมันคือสิ เออ มันถืกอยู่ จะใส่ไหน
มันสิบ่ถืก หน่อยสิปอกๆ อยู่
เจ็บหัว
หัวแตก
อยากขึ้นเถียงเทิงก็บ่ได้ขึ้น บ่พอได้ขึ้นพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเทิงเนาะ
แอนตาซินบ่ฮับเย็บ
ตาเสียกมาหาลูก เดี๋ยวสิไปเกือหมูก่อน หมู พอได้แยงก็มีความสุขเนาะ นี่แหละพี่น้อง เจ้าของหมูเพิ่นน่ะ
หมูก็อ้วน เจ้าของก็จ่อย
คุ้นคนนำดีกว่า ใกล้สิได้ขายแล้วพี่น้อง โอ้ย ได้ขายคือสิมีแฮงยาวๆ เนาะ
หมูชุดนี้มันใหญ่ไว ข่อยย่านบ่ฮอด ใกล้ฮอดเดือน 12 ก่อนเลย
เฮ้ย เฮาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วขาย
แม่น เกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วอยู่ แต่ว่าข่อยอยากให้มันเนิ่นๆ ไปประมาณใกล้ฮอดเดือน 12
อดเอาพี่น้อง ขายหมูแล้วสิพาครอบครัวไปชาร์จแบตพลังงาน พักผ่อนสมอง แบบว่า ไปพักผ่อนเนาะ ไปครอบครัวเฮานี่ล่ะ พาอลิสแม่รวยไป ว่าสิไปท่าแขกใกล้ๆ นี่ล่ะ พอแบบผ่อนคลายสมองจักบาดนะพี่น้อง
ยังบ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อเนาะ
เฮายังบ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อ นี่แหละ ได้เงินขายหมูว่าสิพากันไป
มันไปก็มันก็บ่ได้ พี่น้อง ไปนำกันบ่เบิด เพราะว่ามันคานำหมูเด้ หลายคน
บ่ อย่างน้อยเฮาขายแหละ แบบว่ามันก็ยังบ่ได้อันนั้น สาธุให้ได้ไปได้แม่ คือสิมีแฮง สาวลอยก็เห็นคอมเมนต์หนึ่ง ลาวชื่อหยังเนาะ แอดดี้บ่ ชื่อหยังเนาะ ลาวว่าสาวลอยพาครอบครัวไปเที่ยวพักสมองบ้างนี่เด้อ ทำแต่งานว่าซั่น ข้อยก็ว่าสิไป หมูของเฮาใหญ่ไวแฮงรอบนี้เบิ่ง มีแต่โตอ้วมต้วม ต้วมเตี้ยม
ย่างคือสิบ่ไหวแล้วหมู เริ่มนั่งๆ มานอนกินแล้ว
มันขี้คร้านลุกแล้ว
มันเริ่ม
ซักยาก็เริ่มซักง่าย มันไปบ่ได้ แล้วยามมายามมื้อเช้านั่นฮ้องไห้กว่าเสียงอีหยัง หิวโหย
มันเป็นขี้ยากเหรอพี่น้อง
หัวอาหารเริ่มเปลืองขึ้นเปลืองขึ้น โตนั้นบ่แม่น 80 โลหรือบ่
ประมาณ
ใกล้
ตัวใหญ่
70 กว่า 80 เลย มีแต่หมูตันๆ
งามงาม
เกี่ยวข้าวนี่แหละมันสิล้างยาก มันโตใหญ่ กว่าสิล้างแล้ว ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วแม่นแล่นใส่คอกหมูเด้พี่น้อง มันแคบเนาะ พู้นแหละ ปีนี้จะแม่นมีโครงการสิเฮ็ดหลาย นั่นเด้เฮ้ย ตัวนั้นเจ็บท้อง
สีขาว
เจ็บท้อง คอกเปื้อนหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ มันต่ำนี่ โอ้ย พี่น้อง กินล้มย้อนได้
โอ้ย
แฮง สลอยพัด 40 กว่าโล
โอ้ 60 โล
ยังบ่ได้เอาหัวอาหารให้มันกินครับ อาหารว่าง ป๊าด ข้าวปาลีแช่น้ำเลยปีนี้ ใครจะตัดบ่หลายเนาะ
เฮาก็ตัดเท่านี้แล้ว ก็แป๊บหญ้า ยามฝนแฮง
ใครอยู่ยังตัดบ่หลาย ใครอยู่บ่หลายไฮ่
สบายดีพี่น้อง
สี่ไฮ่ ห้าไฮ่
ฝนมาห้ามอีก
มัดข้าวหนีฝน <laughs> ป๊าดโธ่ ข้าวเผือกพี่รุ่นงามงาม บ่ฮู้มันเป็นเผือกหรือมันเป็นเผือกสำฮองอันนี้พี่น้อง งามงาม งามน้ำขี้หมู ของเบลินหน้าทุ่งนะ เพิ่นได้ 21 สอบ เพิ่นขายไปเลย
หน้าขายแล้วไปส่ง
ยังบ่ทันได้เบิด ข้าวปาลีก็งามเด้พี่น้องแถวเทิงนี่ ข้าวหยังปาลีนี่คือโหยงแท้
ดอกคำแปด
อันเนี้ย
สวัสดีพี่น้อง ดอกคำแปด
ลุงไข่ปั่นข้าวหนีฝนพี่น้อง เออ บ่แม่น มัดข้าวหนีฝน เฮาตัดแล้วมันหนาเนาะ
นี่นะมันกองก็บ่เลยบ่ได้ออกไปโห
งามอีหลีข้าวนะ
อันนี้นะกล้าเอามาแต่น้ำเสือ
เออ
งาม ข้าวซ้ำนี่นะงาม พอดีพองาม พอดีห่วง
เกี่ยวก็ม่วนเนาะ
เออ ถ้างามเกินไปเลยก็ลบ
รุ่นปีนี้ปาลีสิได้จักสอบพี่น้อง ปีที่แล้วจักสอบปาลี
สิได้จักสอบแล้วปี
มันก็บอกบ่ถูกเนาะ ปีกายนี่รวมเบิดก็ได้ 70
70 บ่
76 สอบ
หมานแท้
อยู่ลุ่มพู้นแหล้วมันบ่งาม
ทั้งลุ่มมันก็ตอบไปเลย
มากกี่ดอก
ปีกายมันทั่วเบิดใด มันเสมอเบิดใด
เออ
ปีนี้มันมาตกอัน เอาดอกคำ 11 นั่น
ปีละบ่ได้ดำไฮ่หนึ่งอะ ไฮ่ตะกร้านะ
โอ้ย ว่าจงกะว่าให้เจิด บ่มาเอา
เสอะเขาพี่น้อง ดีแต่ว่าเฮาตัดแล้วแบบ มันก็ยังค้างตอเฟืองหั้นเด้ มัดปิ้นมันกะนะไว้ มาเอา คือบ่เอาเป็นสอบโลด มัดปิ้นมันแดดมันก็แห้งไวอยู่พี่น้อง คันตกหน่อยหนึ่ง เปียกเบิดเลยได้ข้าวนั่นก็ได้ ของเฮากะถ่าแต่แดดนี่ก็แม่นเกี่ยวพี่น้อง เหลืองเบิดละ เหลืองเบิดท่ง อันนี้ข้าวยายรุ่น โพดโพว่างาม เกี่ยวสองสามแม่ลูก แต่ว่าสิได้มื้อละสองไฮ่ มันงามข้าวลาวนะ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำขี้หมูมันไหลลงมานี่ มันก็ล้างคอกหมูแล้ว เมือก่อน คันส่ำนี้นะแดด บ่ายมาเท่านั้นแหละ คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเมือก่อนเนาะ สบายดี หัวข้อยก็แตก